ทุกวันนี้เนี่ยทีมอย่างซานอันโตนิโอ Spurs เป็นทีมที่เรียกได้ว่าเป็นทีมรองบอลเป็นทีมบ๊วยของลีกที่ไม่สามารถจะหวังผลเอาชนะได้เลยครับ เป็นทีมที่พร้อมจะแพ้ทุกทีมจริงๆ หลังจากที่ไม่สามารถจะเข้าไปเล่นในเพลย์ออฟมาได้ถึง 4 ปีติดแล้ว และมีหนำซ้ำครับ ในฤดูกาลปกติของปีนี้เนี่ยย่ำแย่ขั้นสุดเมื่อพวกเขาสามารถจะเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 22 จาก 82 เกมเท่านั้น เป็นที่โหล่ของลีกเลยทีเดียวครับ แต่คุณผู้ชมครับ ครั้งหนึ่งเนี่ย Spurs ที่เห็นสภาพอย่างนี้เนี่ยเคยเป็นถึงระดับ Dynasty ที่ปกครองลีกเป็นช่วงเวลายาวนานเลยทีเดียว และเป็นทีมที่เคยคว้าแชมป์ NBA ได้ถึง 5 สมัยเลยครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะครับ จึงทำให้ความยิ่งใหญ่ของ Spurs ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันถึงได้เลือนหายไปอย่างนี้ ก่อนจะเข้าเรื่องขอฝาก HoopLife แบรนด์เสื้อผ้า street basketball ของไทยที่เหล่าคนดังมากมายไว้วางใจ ถ้าใครสนใจเพียงเข้าไปสั่งใน Shopee และใช้โค้ดในคอมเมนต์รับส่วนลดเพิ่ม 100 บาท สิทธิ์มีจำนวนจำกัด อย่าลืมไปใช้กันนะครับ ตั้งแต่ปี 1997 เนี่ย Spurs เป็นทีมที่ไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ ได้ทำการดึงตัวเกรกโปโปวิชหรือที่เราเรียกกันอย่างสั้นๆว่าโค้ชป๊อปเนี่ยเข้ามาคุมทีม ซึ่งหลังจากที่โค้ชป๊อปเข้ามาคุมทีม Spurs เนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างในองค์กรเปลี่ยนไปหมดเลยครับ วิธีการเล่นของทีมเนี่ยก็ต้องเน้นการเล่นเป็นทีมเป็นหลัก เน้นเกมป้องกันให้มากขึ้น และด้วยความที่ว่าโค้ชป๊อปเนี่ยแกเป็นคนที่ดูน่าเกรงขาม และดูมีบารมีจริงๆครับ มันก็ย่อมทำให้นักกีฬาในทีมเนี่ยเคารพและเชื่อฟังแก เห็นลูกโหดๆอย่างเดวิดโรบินสันแล้วก็ทิมดันแคนเนี่ยคือ 2 คนนี้เขารักและเคารพโค้ชป๊อปเหมือนกับเป็นพ่อแท้ๆเลยนะครับ ด้วยความที่โค้ชป๊อปเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนให้ Spurs เป็นทีมที่เน้นการเล่นเป็นทีม เน้นแผนการเล่นมากขึ้น เน้นเกมป้องกัน มันเลยทำให้การเล่นของ Spurs เนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาความสามารถของสตาร์ในทีมมากชนิดที่ว่าต้องให้ใครสักคนเนี่ยแบกทีมจนไหล่เคล็ด เป็นสิ่งที่เราเนี่ยแทบจะไม่ได้เห็นจาก Spurs เลยครับ อย่างในฤดูกาลที่ 3 ที่โค้ชป๊อปเข้ามาเนี่ยในตอนนั้นเป็นปี 1999 ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกที่ Spurs เนี่ยสามารถจะคว้าแชมป์ได้ครับ แต่วิธีการเล่นของ Spurs เนี่ยแม้จะมีเดวิดโรบินสันและทิมดันแคนที่เป็นเสาหลักของทีมนะครับ แต่บอลเนี่ยก็ไม่ได้ไปกระจุกอยู่ที่สุดยอดผู้เล่น 2 คนนี้ โดยที่ทิมดันแคนเนี่ยมีแต้มเฉลี่ยเนี่ยเพียงแค่ 23 แต้มต่อเกมจาก 17 เกมในเพลย์ออฟเท่านั้นเองครับ ซึ่งมันไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นเลย มันเลยยิ่งทำให้เราเห็นว่าทั้งผู้เล่นและโค้ชเนี่ยต่างให้ความสำคัญกับการเล่นเป็นทีมจริงๆใน Spurs ยุคนั้น แล้วยุค Dynasty เนี่ยมันก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อ Spurs เนี่ยได้คว้าตัวโทนี่พาร์เกอร์และก็มานูจิโนบลีเนี่ยมาร่วมทีมครับ จึงเป็นการสร้าง Big Three ชุดหนึ่งที่ดีที่สุดของประวัติศาสตร์ NBA ขึ้นมาเลย และการดึงตัวสุดยอดการ์ด2คนนี้มาร่วมทีมเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นการเดินหมากที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์แฟรนไชส์ Spurs เลยก็ว่าได้ครับ แล้วในภายหลังเนี่ยยิ่ง Spurs ได้ตัวคาวายเลนาร์ดเข้ามาร่วมทีม ซึ่งคาวายเนี่ยเรารู้กันดีครับว่าเป็นถึงผู้เล่นที่ถูกยกย่องว่าเป็น two-way player ที่ดีที่สุดคนหนึ่งมาร่วมทีมด้วยแล้ว มันก็ยิ่งทำให้ทีมนี้เนี่ยที่เน้นการป้องกันอย่าง Spurs เนี่ยยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก มีหนำซ้ำเกมบุกจากคาวายเนี่ยก็ใช่ว่าขี้เหร่นะครับ แล้วหลังจากที่ทีมชุดนี้เนี่ยช่วยกันคว้าแชมป์ได้อีก 4 สมัย ได้แก่ในปี 2003 2005 2007 และ 2014 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนั้น Big Three ของ Spurs ก็เข้าสู่ช่วงขาลงสุดๆของอาชีพการเล่นแล้วครับ โดยที่คนแรกที่ไปก่อนเพื่อนเลยเนี่ยก็คือโทนี่พาร์เกอร์นั่นเองครับ แล้วหลังจากที่ Big Three ทั้ง 3 เริ่มที่จะโรยรา Spurs ก็ไม่สามารถจะไปถึงรอบชิงได้อีกเลยครับ และผู้เล่นที่อายุน้อยอย่างคาวายแล้วก็ลามาคัสอัลดริชที่ย้ายมาจากพอร์ตแลนด์เนี่ยก็ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บรบกวน มันเลยทำให้การที่จะส่งไม้ต่อจาก Big Three ชุดตำนานของทีมเนี่ยมาสู่ผู้เล่นชุดใหม่ๆ มันทำได้ยากเหลือเกินครับ แล้วต่อมาเนี่ย Spurs ก็เสียคาวายให้กับ Raptors ไปแลกกับเดมาเดโรซาน ซึ่งเดโรซานเนี่ยเรารู้กันดีครับว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เก่ง แต่ก็ใช่ว่าเก่งจนถึงขั้นที่สามารถพาทีมไปได้ไกลขนาดนั้นครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากแชมป์ล่าสุดของ Spurs ในปี 2014 พวกเขาไปได้ไกลที่สุดก็คือในรอบชิงสายปี 2017 ซึ่งก็คือตอนที่คาวายเนี่ยเจ็บหนักตอนเจอกับ Warriors นี่แหละครับ แล้วนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้ Spurs เนี่ยการจะฟื้นขึ้นมาจากหลุมมันเป็นอะไรที่ยากซะเหลือเกิน เพราะว่าแต่ละทีมจากในสายตะวันตกตอนนั้นคือแข็งแข็งทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Warriors หรือว่า Rockets ที่มีเจมส์ฮาร์เดนร่างเทพเนี่ยมันเลยทำให้ Spurs ไม่สามารถจะลุกจากหลุมได้สักทีนี่แหละครับ แล้วยิ่งในปัจจุบันเนี่ยคือ NBA พัฒนารูปแบบการเล่นไปเร็วมากๆ ทุกวันนี้คือเล่นกันแบบเน้นวงนอกเป็นหลักแล้วโค้ชป๊อปที่แต่เดิมนะครับแกเป็นโค้ชที่ชอบสไตล์การเล่นของพวก big man วงในมากๆ ก็ต้องปรับตัวตาม ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ทุกวันนี้เราเห็น Spurs เป็นทีมท้ายตารางเท่านั้นครับ แต่ไม่แน่นะครับ ตอนนี้เนี่ยได้ตัว wonderkid อย่างวิกเตอร์เวมบันยาม่ามาร่วมทีมแล้ว อาจจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ได้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า Spurs เนี่ยจะสามารถกลับมาเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่อย่างที่เคยเป็นได้หรือเปล่า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังในวันนี้ ถ้าว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดติดตามเพจใน Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม